สุดสุดวันนี้แตงเกจอะตัว่าประจปิ้งยองเลยพี่ดีได้เยอะมากเลยนะเอาไปขายได้เสีย่กิโลละกี่กป่ะฮะกิงลละโอ้บุกูละกลับบ้านกลับบ้านไปเต้นไปกี้ตรงเนี้ยเยอะเต็มเลยสู้นั้นสู้กุนเทอรไม่ได้อยากต้องไม่อันนี้ก็คือว่าถ้าเยอะยัดเยอะเอาตามไงเอาตามตามตามไอ้ถุงอะไม่ผงใหญ่แค่ไหนก็แค่นั้น นี่ก้อยก้อยยัดเยอะโอ้โหสี่ตัวสี่ตัวนี่ตองใส่ต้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 องให่ต้องใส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 ้องใส้องใส

ที่เสียชิ้นเนื้อเดือดแ่ที่ใส่แป้งอะเบกเดฟารินคือว่าจะต้องกินเดอรตอองเตียเยอดมะเขือเทอะเบกเดอร์ซดอะเบกเดอร์ซอเตอร์ที่มันใช้เนี่มันเสียดเสียกัหมดซโซจ้าโอเคไม่ทำจากคร่วทำจากครูให้ปะโอเคแบบเนื้อลูกไม่ใช่เป็นก้อนใหญ่อ่ะแกงเหมือนก้อนซาลาเปาอ่ะในก้อนเรทิคเดอร์ดองเลยอะอะไรเขือเทศเดอร์ดองต่เดอร์ฮ่เดอร์องกับเตา

viande oui de mélange la légumes tout après c'est mangé avec la oui. avec comme des villes de sésame avec des villes de sésame sésame oui ça comme ça je sais comment ça parle le truc elle mangeait beaucoup